สวัสดีค่ะ ต่อไปก็เป็น EP 5 ค่ะ คือเราแต่งงานกับชาวต่างชาติว่าเราได้จดทะเบียนสมรสค่ะ พอปี 2006 หรือ 2008 เราจดทะเบียนตอนแรกก็ทำเรื่องไปก่อน ไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวไปเยอะหลายที่เลย ได้ทำเรื่องไปนู่นเนาะปี เสร็จแล้วก็ไปจดทะเบียนกะว่าจะไปจดทะเบียนที่นู่น ทำเรื่องเอกสารพร้อมทุกอย่าง ใบรับรองโสดอะไรทำที่อำเภอเนาะ เสร็จแล้วก็ทำเอกสารแปลทุกอย่าง แต่ก่อนมันแผ่นละ 1,000 บาทนะคะ แปลพวกทะเบียนบ้าน ทะเบียนใบรับรองโสด แล้วก็บัตรประชาชนใบละ 1,000 แต่ก่อน ก็ทุกวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ ทีนี้ก็ถือไปพร้อมทุกอย่าง มัวแต่เที่ยวเพลิน ไม่ได้จดทะเบียนสมรส มันขาดไป 1 อาทิตย์ เพื่อนๆก็รอ เราเอาล่ามเอาอะไรเตรียมที่อำเภอแล้ว พอไปที่อำเภอบอกว่า ใบรับรองโสดของคุณขาดอายุไป 1 อาทิตย์ เราจดทะเบียนให้คุณไม่ได้ ก็เลยแบบเสียใจมาก เฟรดก็เลยให้เขาทำเรื่องเอกสาร ให้เขาเขียนเอกสารให้มาจดทะเบียนที่เมืองไทย ก็คือให้รับรองที่อำเภอที่เมืองที่เราอยู่ที่เยอรมัน ให้มาจดทะเบียนที่บางรัก ก็ถือเอกสารนั้นมา เสร็จแล้วก็มาจดทะเบียนที่บางรักค่ะ เขาส่งไปเลย พอมาถึงที่กรุงเทพ เราก็นอนพักโรงแรมใกล้ใกล้สถานทูตเยอรมันนั่นแหละ ทีนี้พอเราเอกสารยื่นให้เขาปุ๊บ สถานทูตเยอรมันก็ถือเอกสารแล้วเรียกแท็กซี่ให้เราพร้อมให้ไปจดทะเบียนที่บางรักเลย ก็ดีค่ะ เขาก็บริการดีค่ะ เพราะว่าเรามีเอกสารพร้อมแล้วทุกอย่าง พอจดทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อยมาถึงบ้านก็เราก็ตอนแรกยังไม่ซื้อคอนโดพักที่นี่ก่อน พักที่เทียนทองคอนโดตรงซอย 7เนาะเราพักตรงนั้นก่อน เราพัก พอเราพักได้ แล้วก็ดูคอนโดทำสัญญา1 ปีเนาะตรงนั้น ตอนนั้นทำสัญญา1 ปีก็เสร็จแล้วเราก็มีสายเข้าพอดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยต่อค่ะ เราก็พอเราพักที่นั่นก็เลยวิ่งหาซื้อเพื่อนก็เลยรีบซื้อเลย เพราะว่าถ้าฝรั่งมันอยากได้อะไร ภายในวันเดียววิ่งซื้อเลยที่เรารู้มานะ วิ่งซื้อภายในวันเดียวตกลงเลยซื้อเลยค่ะ ตอนนั้นซื้อที่จอมเทียนเนี่ยริมหาดจอมเทียนนี้750,000 750,000เรายังไม่มาอยู่หรอกเราตกแต่งก่อนตกแต่งประมาณ1 เดือน เราตกแต่ง1 เดือนเสร็จแล้วก็ถึงได้มาอยู่ได้ เราก็พักที่เทียนทองรอถึงตกแต่งเสร็จแล้วก็ถึงได้เข้ามาอยู่ เฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่างเตียงของเขาซื้อต่อจากฝรั่งนะ เอาคนกลับต่างจังหวัดหมดเลย ญาติพี่น้องเอารถหกล้อมาขนไปหมดเลยเราซื้อเข้าใหม่หมดเลย โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ